เมื่อทุกสรรพสิ่งไม่มีตัวตนอยู่จริงแล้วมันเหลืออะไร อุปมามันเราลบทุกอย่างทิ้งให้หมดนะเราลบทุกอย่างทิ้งให้หมดเลยลบอนันตจักรวาลทิ้งให้หมดไม่เหลือรูปใดๆอีกต่อไปเราก็ไม่มีถูกไหม อ่ะทีนี้มาลบนามทิ้งด้วยลบความคิดที่พวกเราคิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอเสียงที่พูดอยู่นี่แหละลบมันทิ้งเลยทีนี้พูดไม่ได้ทีนี้ก็ลบมโนภาพทิ้งให้หมดเลยนึกไม่ได้ด้วยทีนี้ ลบอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์สงบอารมณ์วุ่นวายอารมณ์เฉยๆลบทิ้งให้หมดอารมณ์ก็ไม่มีลบความทรงจำทิ้งด้วยหมดกันไม่เหลือว่าเป็นอะไรละเหลืออะไรเหลือแต่รู้ลบรู้ทิ้งด้วยคราวนี้รูปนามไม่เหลือเลยดังที่พระพุทธเจ้าสอนเดี้ยเลยอ่ะพอลบทิ้งแล้วเห็นอะไรปรากฏว่ามันไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ธาตุชีวิตที่ไม่ได้มีรูปร่างว่างเปล่าใส บริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่งเลยพวกเราไม่มีรูปร่างพวกเราไม่มีรูปร่างพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์เราไม่เคยเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำโอ้โหพอได้รู้ความรู้แบบนี้ใครได้ฟังแค่นี้นะปราดโปร่งในธรรมทันทีเลย